ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิวมาตินโอเดการ์ดนะครับผมโอเดการ์ดนะฮะก็ skill ยังไม่ได้อัพก็เดิมๆเลยนะครับผมเดิมๆสูตรก็ตามคลิปก่อนอันนี้เลยเป็นเท้าซ้ายนะ เป็นเท้าซ้ายอาร์เซนอลนะครับผม playmaker ตัวสร้างสรรค์เกมนะตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือกองกลางกลางรุกนะRMF แล้วก็ RWF นะครับผมนะ stat นะครับผมเกมรุก 79 นะจริงๆอยากเพิ่มมันเป็น 90 นะเอ้ยสัก 80 นะแต่ก็ยาก บอลตรง 95 เลี้ยงบอล 94 แล้วบวกกับตัว 93 แล้วก็ส่งสั้น 92 ตรงนี้คือทีเด็ดของมาเตโอเดกาเลยครองบอลดีจ่ายบอลแม่นนะฮะ เปิดบอล 86 จบสกอร์ 73 ลูกตั้งเตะ 81 ความโค้ง 83 นะฮะ แล้วก็จะมี speed 73 speed ต้น 83 พลังการยิง 78 นะฮะ balance 85 stamina 79 จุดอ่อนน่าจะเป็นตรง stamina หมด ผมว่านะ น่าจะเป็นตรง stamina เพราะว่าตำแหน่งเนี้ยวิ่งเยอะและถ้า stamina น้อยนี่คืออาจจะหมดไวนะครับผม skill นะฮะมีหมุนตัวแต่บอลข้ามหัว cut behind turn นะครับผม ชิปบอลยิงไกลตอกส้นไทบอลทะลุช่องเปิดบอลริมเส้นเวลาส่งมีหันหน้าหลอกนะแล้วก็มี skill กัปตันนะครับผมก็ ไม่เคยใช้มาก่อนเอาง่ายๆไม่เคยใช้มาก่อนนะครับผมไม่เคยใช้มาก่อนนะฮะ ขออนุญาตจัดทีมแป๊บหนึ่งนะครับผม auto ถ้ามันเปิดมุมเนี่ยมันเป็นเท้าซ้ายใช่ป่ะ ถ้ามันเปิดมุมเนี่ย84มันก็ไม่ได้เยอะนะ84ก็ไม่ได้เยอะ นะแต่มันก็เปิดได้ นะถ้าเป็นฟรีคิกล่ะ นะครับผม ถ้าเป็นฟรีคิกล่ะ82มันก็ไม่ได้เยอะนะ กัปตันล่ะ กัปตัน 96 นะ96ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยแต่ก็ ว่ะ นะครับผมว่ะลูกโหม่งไม่ได้อยู่แล้วนะครับโอเคโอเดกาดนะก็เป็นตัวที่ครองบอลดีจ่ายบอลแม่นนะครับผมจับลงสนามดีกว่านะตัว WD นะครับผมโอเคนะครับผมไปฮะลุย โอเคผมมา
Good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football
เกมแรกสำหรับมาเตโอเดกาด นะ ครับผม ไม่รู้ว่าจะ เข้ามือหรือเปล่านะแต่ตำแหน่งนี้ส่วนใหญ่ก็เล่นไม่
to which we look forward immensely.
ยาก
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
นะ ครองบอลดีจ่ายบอลดีก็คือเทพ แหละ ตำแหน่งนี้ นะแต่ มันอาจจะมีอะไรที่แบบ ถูกใจอะไรเงี้ย
And it's good to see that we have a good contingent of visitors.
นะมา เกมแรกนะครับผม มาที่โอเดกาดนะ
And if you did just miss it, they are up and running already.
ตอกส้นไป คืน ไปรอ อยู่ จ่ายลูกนี้ไม่ถึงเนี่ย
Run ultimately thwarted by an astute piece of defending.
มาที่เอ็มบัปเป้ฮะมาที่โอเดกาดฝั่งนี้ไปให้เม สซี่อู้จ่ายลูกนี้นะ
Crowd appreciation
จะว่าหลุดเลยก็ว่าได้นะ แต่ไม่ถึงกับขนาดนั้นโอเด กาด
He's found Odegaard!
ปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อยไปเลยโอ้โห มาเลยฮะ
Even some of the opposing fans are clapping that.
โอ้โห สวนกลับเองยิงเองครับผมบริการมา
You just have to appreciate it.
หนึ่งว่ะ
Oh, that's a measured delight.
เอาดี
The curl he applied
เอาดี
was immaculate.
และปั่นสวยด้วยนะ นะบริการฝาก จะคืนมาไม่ได้ฮะเทบริการฮะโอ้โหโดนเข้าเร็ว
Well, you can't ask for much more than that.
นะ โดนเข้าบอลเร็ว
A difficult moment he simply had to deal with.
ก็ตึงๆเลยแหละ นะครับผมเกมนี้โอเดการ์ดวิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งไม่รอใครเลยฮะ ให้เป้ก่อน
Mbappe.
ออกข้างก่อนนะครับผมแหมวิ่งไม่รอใครเลย
Diaz.
ขอเปิดเข้าใน เป็นชวามีนี่ไม่ถึงใครเลยฮะแหมมันเปิดไม่ค่อยดีนะลุยดิอาร์ตมาที่เป้มาอีกแล้วอุ้ยสุดเดิมนะครับผมแต่ไม่ผ่านลูกนี้
Into the area. Mbappe.
แหมคือเมสซี่รออยู่แล้วเราคนจ่ายให้อยู่แล้วแต่ลูกนี้ไม่ผ่านนะครับถ้าผ่านคือจบมาเมสซี่ฮะ
Well, he is the type of character who rises to this sort of challenge, and he will be
ตรงกลางโอเด กาด คืน เปิดมาอย่างนี้ ถึงด้วยนะครับ ผม
face to face with the keeper.
ขอแน่นๆเรียบร้อยไปดีโอ้โหเปิดนึกว่าจะไม่ถึงตอนแรกดูดิน่าเหมือนหลังเขาแบบคือบอลตกพื้นแล้วแบบไม่ทันแล้วอะนะครับผมมาดียิง1 assist 1โอเดกาด
That really is quite glorious.
ให้โอเคเลยนะ
All his own doing.
นะโอเคเลยนะโอเดกาดสั้นๆแต่จังหวะจ่ายอย่างเงี้ย
Starting to look very comfortable. That second goal has such a pulverizing effect on
มันอาจจะติดอยู่นะ แต่เวลาทำเกมขึ้นเนี่ยโอ้โหแม่นชิบ
moods. I mean,
หาย
one team are the next goal, the other will fancy their chances of turning two into three.
โอ เดกาดครับผม แทงไปเลย ให้เมสซี่ รอเพื่อนรอเพื่อน ตึงเปรี้ย คิมอีกฮะ
Kimmich.
โอเดกาด
Odegaard.
ข้ามฟากไปเลยผมลูกนี้แม่นหรือเปล่าโคตรเป๊ะนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเป๊ะนะ
Diaz.
โอเคผมจบเกมครึ่งแรกนะ
45 minutes
ยิง 1 assist 1สำหรับโอเดกาดโอ้โห
Back on the first 45 minutes.
ดีว่ะ
It's looking pretty strong.
บอกเลยว่าดีว่ะนะครับ
Got themselves into a very good position.
ผม นะครองบอลดีจ่ายบอล
Why dither from here when they can
เทพยิงแม่งปั่นโค้ง สวยๆนะทำเป็นเล่นไปนะคือตำแหน่งเนี้ย 99มันก็เยอะก็จริงแต่
repeat their first half success with another show of strength? It has been a remarkable contest, decorated by goals,
มันมีไม่กี่ตัวหรอกที่เล่นแล้วรู้สึกว่า
two between them at half-time.
ยังใช่คนนี้ใช่มันมีไม่กี่ตัวหรอกนะครับผมปะเป้ฮะโอเดกาด
Goalkeeper. Now it's Odegaard.
ลูกนี้แต่บอลยาวไปนิดนึงมาที่เมสซี่ฮะ โอเดกาดเอ็มบัปเป้ รออยู่
That's been cut out, well played.
ไทยไม่หลุด นะ
Gently done.
ยังไม่หลุดยังไม่หลุดแต่โอกาสเยอะนะมีจังหวะให้ได้แทงค่อนข้างเยอะ มาอีก แล้วอันนี้จ่ายไม่ถึงปั๊มมายังไม่ได้โอเดกาดดักได้ฮะให้เมสซี่ก่อน
Get past that, stop. A real chance to break.
เมสซี่ คืนเป้
Mbappe
ยกมาฝั่งนี้นะโอเคผมมา
Out to the left it goes.
จังหวะสวนกลับอย่างนี้จังหวะสวนอย่างนี้ ดึง
That's tidy.
ดึงดึงแทง
Now it's Tchouameni.
ข้างในเพียบเลยครับผมยิง ไม่ถึงครับ ผม
That under control.
ข้างหลังก็ยังมีโอเดกาดนะแต่เป้ยิงไม่โดนโอเดกาดคืน
Chance to break.
ออกข้าง
Diaz.
คืน ได้ไหมโอเค จ่ายไม่ถึงเนี่ยจ่ายไม่ถึง
It's Neymar, and it's paid off.
ที่เมสซี่ฮะ แม่จ่ายติดนะ เปโอเดการ์ดอุ้ยอุ้ยอุ้ยจับบอลไม่ได้ ยังได้อยู่ได้อยู่ แทงมานะครับผมสวยๆคือแม่นนะจ่ายบอลไม่โคตรดีอ่ะนะ จอยมินี่โอเดการ์ดโอ้ยลูกอย่างนี้ ลูกอย่างนี้เขาลองปั่นเองแล้วกันเบานะมุมมันตรงกลางด้วยนะ น่าลองยิงไง นะ มาเทลุยดิอาร์นะ โอเดการ์ดแทงหลุดลอดขาเลยนะครับผมแทงลอดขาเลยลูกนี้ข้างบนมีคนรออยู่ จะแบบปาดเข้าในเนี่ยลึก นะมาเทโอเดการ์ดนะผมพลิกพลิก ดึงเข้าในขอใส่เต็มข้ออู้โดนเบียดนะครับผม นะฮะ โอเคครับผมโอ้โหเกมนี้บอกเลยว่าโคตรเด่นนะ MVP ไปแล้วนะครับผมโอเดการ์ดนะยิง1 assist 1นะครองบอลดีจ่ายบอลโคตรโหด นะแล้วจังหวะปั่นโค้งนี่สวยมากนะครับผมโอเค ผ่านว่ะคนนี้เจ็มเลยแหละ นะครับผม 7.5 นะครับผมในเกมนี้นะไฮไลท์ อันนี้คือไม่ใช่ นะครับผม ไม่ใช่นี่ครับผมนะ assist โดยเมสซี่นะ ปั่นมาโล่งๆคนเดียวนะดึงเข้าซ้ายแล้วก็ปั่นโอ้โหบอลมันอาจจะไม่ได้ฉีกมากนะแต่มันโค้งได้อยู่นะฮะบรรยากาศลูกนี้ สวยๆเลยนะครับผมปั่นโค้ง เข้าซ้ายพอดีด้วยนะ แล้วก็จะมีจังหวะ assist ให้เอ็มบัปเป้นะถ้าจำไม่ผิด จังหวะจ่ายแบบเหมือนไม่มีอะไรอ่ะในลูกเนี้ยนะเปิดมาเหมือนไม่มีอะไรแต่บอลตกพื้นแล้วมันข้ามหัวมา <laughs> ถึงเฉยนะเน้นๆเลยลูกนี้นะครับผมนะเปิดมาเหมือนไม่มีอะไรโอเคเกมได้ผ่านไปเยี่ยมเลยนะครับผมไปต่อเกมที่2กันนะไปโอเคผมมาเกมที่2สำหรับมาเตโอเดกาดนะเกมแรกเยี่ยมไปแล้วนะยิง1 assist 1โอ้โห เทพเลยบอกเลยว่าเทพเลย นะฮะมา เด็กนอร์เวย์ว่ะเทพนอร์เวย์ ไปครับผมนะเกมที่2สำหรับโอเดกาด มาให้เอ็มบัปเป้อุ้ยแหลกนิดนึงโอเดกาดนะผมโอเดกาดไปวิ่งแล้วหลุดเลยโอ้โหหลุดแล้วนะแต่เหมือนเป้ไปชะงัก นั่นคือจ่ายบอลดีมากนะครับผมนะ มาคืนโอเดกาดแหม่ลูกนี้ มันนิกเกินไปแล้ว เอ็มบัปเป้ฮะโอเดกาด แทงช่องแคบแคบได้ยิงด้วยนะครับผมโอ้โห นะแทงบอลช่องแคบคือแบบเจมเมสซี่ดักได้อย่างนี้ขอให้โอเดกาดก่อน เขาไหนวูโดนเซะไม่ได้ฟาวด้วยนะ ไปครับผม โอเดกาดไป ฝั่งนู้นโคตรวางครับผมลุยเดียถึง จะใช้ skill ต่อเข้าในซะหน่อยอยากไม่ทันนะ
Erling Haaland delivers on
แต่จ่ายบอลมุมแคบ ดีมากครับผม
feel. It's almost
นะ โอเดการ์ดฮะไปแต่ไม่เร็วนะ ไม่เร็วนะ นะทีโอเดการ์ดครับผมกลับไปก่อน นะจ่ายแม่นนะครับผมจ่ายแม่นไม่ต้องห่วงเรื่องจ่ายแม่นอยู่แล้วแต่คนอื่นเนี่ยไม่รู้ <laughs> ทีเอ็มบัปเป้โอเดการ์ดเท้าซ้ายเปิดไปเลยแล้วกันนะครับผมเจาะกลางไม่ได้เจาะริมเส้น
Odegaard. Oh, good spread.
เอานะ
That was expansive and incisive, the type of move to please any coach.
มา เมสซี่ ดึงเข้า ซ้ายเข้าซ้าย ไม่มีใครอยู่เลยนะครับผม
And it's Fabinho.
นะโอ้โหแน่นมาก แน่นจริงที่เมสซี่ฮะ
Hernandez.
โอเด การ์ดเข้าซ้ายลองปั่น
Passing is crisp and Odegaard!
จับสบายนะโอ้โหแน่นมากครับผม
What a wonderful stop!
เจาะไม่เข้าเลยโอเคผมจบเกมครึ่งแรกครับผม
The end of the first half.
ยัง 0-0 กันอยู่
So though the team has broken through,
นะตึงๆเกมนี้นะแต่โอเดการ์ดฟอร์มดีนะ
it's not It's been an interesting game up to now,
โชว์ฟอร์ม เหนือแทงบอลแบบ
but still goalless.
แคบมากยังทะลุได้อะนะถือว่าเจ๋มเลยนะครับผมมาเตโอเดการ์ดโอ
The midway point of the game.
เค นะต่อ เกมครึ่งหลังกันดีกว่าไปฮะ
What an end to a half, Peter.
โอ เค
I get the feeling the second half may well start in
เกมครึ่งหลังสำหรับมาเตโอเด การ์ด นะเจ่ม
similar fashion, as we'd love to see this momentum maintained, so
บอกเลย stamina ผมว่ามัน ก็โอเคนะไม่ได้หมด
forward to what's to come.
มากนะเพราะมันก็ไม่ได้วิ่งเยอะ นะมาดักบอลได้ฮะ
And it's back at Odegaard.
โอเดการ์ดนะผมจังหวะสวนกลับลูกอย่างนี้ มา
And here's the chance to counter.
เมสซี่ปาดมาโอเดการ์ด แทงให้ไปถึง ถึงก็จริงแต่
For a while,
โดนเซะตลอดโอ้โหเกมนี้ตึงจัดนะ
was brave defending effective.
โอเดการ์ดนะผมฝาก ไปฮะจังหวะสวนกลับอย่างนี้
Coming off in quick succession here.
ก็สวนกลับยากเหมือนกันนะ
It's Messi.
เกมมันตึงนะครับผมนะ
It is still anyone's game, 0-0.
โอเดการ์ด พลิก พลิกพลิกมาขอเต็มข้อ ไม่ต้องกรอบ นะโอกาสยิงเต็มข้อได้
Relief, it just needed better contact.
อยู่แต่ไม่ต้องกรอบ
Yeah, the team that closed them down merit the praise of a job well done.
นะคือ เกมมันตึงอ่ะต้องยิงไว้ก่อนนะครับ ผมเดือด จัดเกมนี้โอเดการ์ดนะผม ไปให้เมสซี่ ฮะ
Played out to the right.
เมสซี่คืน ตรง
Kimmich.
กลางโคตรว่างตอกส้นมาโอเด
Tidy in possession here.
การ์ด นะ ตึงเปรี้ยทีเปีย โอเดการ์ดโอ้โหไม่ถึงตาถึง
Mbappe.
แล้ว
They've got it back as soon as they gave it away.
แทงให้ หลุยดี อาร์ต
Diaz.
ยังไง ยังไงไป ไป
That is lovely.
<laughs> ตึงจริงนะครับผม
Diaz, touch.
โอเดการ์ดปั๊มบอลมาได้ฮะ
Keep calm and encourage them.
ไล่บี้เอาจนได้แทงให้เมสซี่
That's the job in a nutshell now.
เมสซี่แทง ให้เป้ต่อเป้ดึงรอ ให้เมสซี่เหมือนเดิม วิ่งกันวนกันหมดโอเดการ์ด
Now it's Odegaard.
ปาดมายิงเรียบร้อยไปดีโอ้โหสามประสานเมสซี่โอเดการ์ดเป้ครับผม
Style.
โอ้โหลูกนี้คือเหนือเหนือเลยนะฮะ
And with that goal comes comfort.
เอาดีน่าจะไม่จบเกมนะครับผมทรงนี้
As simple as you like, the outcome utterly inevitable.
โอ้โหเหนือเหนือจริงๆ นะโอเดการ์ดเม สซี่มา
Well, he makes finishing look like a matter of fact.
เป้นะครับผม สลับกันไปสลับกันมาสุดท้าย
Why take extra touches?
เมสซี่ปาดมาให้โอเดการ์ดโอเดการ์ดปาดไปเป้ยิงจบเลย โอ้โหลูกนี้คือ
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
perfect นะโอ้โห แม่งโคตรเทพอะเอาจริงนะคือเทพเลยครับผมเลี้ยงดีจ่ายดีนะโอเดการ์ดโอ้โห
Out to occur.
โอเดการ์ดนะผมปั๊มมาได้ปั๊มมาได้โอเคนะครับผม
2 up and very little time left.
นะมา
Surely this is it.
อีกสักรอบนึงนะครับผม
Well, that's a really bitter blow.
บุกโอ้โห
They
ลูกนี้
very hard
จ่ายมามันเหมือนไม่มีอะไรเหมือนเมสซี่จะหมดป่ะนะไม่เอาบอลเลยตีไฟเป็นโยฮะโอเดการ์ด
and Odegaard.
ไปเลยครับผมเมสซี่เททะลุช่องถึงไหมไม่ถึงนะโอเคครับผมจบเกมที่ 2 2-0 เหมือนเดิมนะ
So they bask in their win, a genuinely professional performance and a result which is
โอ้โห บอกเลยว่าโคตรดี นะฮะ โคตรดีเป็นกลางรุกที่ผมว่าแบบ
Mbappe claiming the man of the match award,
ถูกใจที่สุดแล้วนะครับผม เป็นกลางรุกที่ ผมถูกใจที่สุดแล้ว
and there is very little room for argument.
โอเดการ์ด นะเลี้ยงโคตร ดีจ่ายโคตรแม่น
How do you look back on the game then, Jim? There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
นะ ชอบอ่ะ ชอบอ่ะได้ไป 6.5 ในเกมนี้ นะ ผลงานเยอะ
That eased the pressure on the strikers
นะครับผมจ่าย บอลแบบแคบมากนะ
and afforded be patient, and it's paid off.
มีจังหวะหนึ่งที่แบบจ่ายแบบโคตรแคบเล่นจังหวะนี้ละมั้งดูดิแบบ
And all that remains for me is to thank Jim Beglin.
ถึงแล้ว ก็ได้ยิงอ่ะ ถ้าเข้านี่คือเจียม
That's it from us tonight.
ลูกนี้
A very good evening to one and all.
นะฮะ ไอโกก็เซฟเหลือเกิน นะเกมนี้มันเดือดๆนะบุกกันไปบุกกันมานะครับผมหลังเขาก็แน่นนะลูกนี้ ปับจะเข้าก็ไม่เข้านะ โอเค แล้วก็มีจังหวะลูกที่2แหละ อันนี้คือลูกแรกก็ไม่ได้เป็นส่วนร่วมอะไรนะครับผมนะเป็นลุยดิอาที่แย่งบอลมาได้นะลูกนี้ เนี่ยลูกที่2ครับผมไปมาให้เมสซี่เมสซี่รอให้โอเดการ์ดโอเดการ์ดคืนโคตรแม่นคือคืนลอดขาด้วยนะ จ่ายบอลคืนแบบลอดขาด้วยนะคือไม่ได้แบบคืนธรรมดานะลอดขาด้วยนะครับผมโอเคนะโอ้โหบอกเลยว่าเทพเลยนะเป็นกลางรุกที่เทพเลยนะครับผมคนนี้นะแจ่ม stamina ผมว่าไม่ใช่ปัญหาไม่หมดนะถึงมันจะน้อยก็จริงแต่มันไม่หมดนะมันไม่ได้หมดแบบเกลี้ยงนะมันแดงก็จริงแต่มันไม่หมดนะผมว่าโอ้โหเจ๋มเลยว่ะนะโอเดการ์ดไม่มีทิฏฐินะไม่มีทิฏฐิยิงก็ได้นะครับผมจ่ายดีอยู่แล้วเปิดบอลริมเส้นก็มีนะไม่มีทิฏฐินะเกมรับเรามาช่วยได้ไหมก็ช่วยได้นะถามว่า stamina มันน้อยไหมผมว่ามันกำลังดีมันพอดีอ่ะมันก็ไม่ใช่ตัวที่มันจะวิ่งเยอะนะโอเดการ์ดมันเล่นฉลาดนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's